เดี๋ยวเราก็จะมาล้าง แอร์โฟร์ นะครับ ในท่อกรองอากาศนะครับ อันดับแรกก็คือ ปลดปลั๊กออกก่อนครับ จะมีปลั๊กตรงนี้นะครับปลดออกนี่ครับ เซ็นเซอร์อ่านอ่านอากาศนะครับ หรือว่า แอร์โฟร์ นะครับ มาล้างนะครับ ดูนะครับ จะมีคราบดำๆนะครับ คราบเขม่านะครับ ติดอยู่ที่นี่ครับทำให้การอ่านค่าของเซ็นเซอร์เพี้ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างด้วยน้ำยา ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยาล้างหน้าคอนแทคโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเกิดจากคราบ น้ำมันไอน้ำมันไปเกาะนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับคราบดำๆไหมครับ ครับ ล้างเลยเลยครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาหน้าคอนแทคนะครับ สามารถล้างพวกนี้ได้ครับ จะแห้งเร็วครับ เทเข้าไปเลยครับ นะครับสักแป๊บหนึ่งมันก็จะแห้งเห็นไหมครับ ครับ เราก็จะมาใส่ครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่คืนแล้วครับผม